สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมารีวิววัวนะครับว่าตอนนี้นะครับ ราคาวัวเป็นยังไงบ้างนะครับถือว่าดีขึ้นกว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับเพราะว่าตอนนี้ก็จะ เข้าปีใหม่แล้วนะแล้วก็มีการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับประจำฤดูไปแล้วนะก็ทำให้ราคาวัวเนี่ยนะครับปรับตัวดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพิ่มขึ้นมานะจากตัวละ สามหมื่น ก็เป็นตัวละ สามหมื่นห้าพัน นะครับถึงสามเกือบจะถึงตัวละ สี่หมื่น นะครับถ้าตัวไหนสวยๆหน่อยนะครับอย่างที่ว่าไปเนาะคลิปก่อนที่ผมบอกว่านะถ้าช่วงนี้ช่วงนั้นนะใครจะขายก็ใจเย็นๆนะครับเก็บเก็บไว้ก่อนเนาะนะครับเหมือนช่วงใกล้จะช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับเพราะว่า ช่วงปีใหม่นะคนค่อนข้างที่จะ มีตังค์เนาะเพราะว่าได้โบนัสจากโรงงานนะครับจากที่ทำงานไปเนาะอ่าบางคนอาจจะไปซื้อวัวมาเลี้ยงเนี่ยครับก็ อย่างที่ว่าไปนะตอนนี้ราคาวัวก็ถือว่ากลับมาประมาณนึงนะครับก็ถือว่าดีกว่า ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับช่วงนี้นะหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวข้าว นะครับนาปีไปแล้วก็ทำให้นะ ตอนนี้คนก็เริ่มที่จะมีพื้นที่เลี้ยงนะครับก็เลยทำให้ คนหันมาเลี้ยงวัวกันเยอะนะแต่ว่าก็ต้องเลือกดีๆนะครับบางทีไปเจอวัว อ่าพวกที่เขาว่ามัน ไม่มีตำหนิแต่มันมีตำหนิอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูดีๆนะครับเอาที่เขารับประกันนะครับว่าไม่มีตำหนิอย่างเช่นพวกขาไม่ดีอย่างเงี้ยครับพวก มดลูกนะครับส่วนมากจะเจอประมาณนี้นะครับแต่ถ้าซื้อกับ คนบ้านเดียวกันคนแถวบ้านนะจากเราเห็นทุกวันเนี้ยมันก็เชื่อใจได้นะแต่ว่าถ้าเราไปซื้อตามตลาดวัวเนี่ยมันก็ต้องมีการ รับประกันกันหน่อยนะครับหรือว่าถ้าซื้อตามเฟซตามออนไลน์ก็ต้องดูดีๆนะครับบางที ตอนที่ถ่ายนะวัวอาจจะสวยแต่ว่าถ้าไปดูตัวจริงเนี่ยมันอาจจะ ไม่สวยเท่าที่เขาถ่ายมาให้ดูนะครับก็อยากจะแนะนำว่าให้ไป ดูตัวจริงก่อนนะครับจะได้ไม่เสียใจทีหลังนะครับถ้าเราจะเลือกวัว ซื้อวัวนะครับมือใหม่หรือว่าเป็นมือเก่าก็ตามนะครับบางทุกคนก็สามารถพลาดได้เนาะอย่างที่ว่าไปครับอันนี้ของผมก็ยังไม่ได้ซื้อเข้านะนะครับก็ยังเท่าเดิมอยู่นะครับสำหรับวัว นะครับก็ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มนะก็ถือว่า ตอนนี้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆก่อนนะครับก็จะมีขายออกเป็นตัวผู้นะครับเป็นวัว วัวตัวผู้นะที่ขายออกครับก็อายุประมาณ สองปีนะครับบางตัวก็ไม่ถึงสองปีเท่าไหร่นะครับก็จะปล่อยออกนะครับ ก็มันเยอะนะก็จะเก็บไว้เฉพาะตัวเมียนะครับตัวที่ สามารถที่จะขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ แล้วมีคนถามว่าผสมเทียมหรือว่าจะ ผสมตัวดีนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของวัวนะว่า อยากจะได้ลูกวัวแบบไหนนะครับ ผสมเทียมกับผสมตัวมันก็ดีคนละแบบนะ นะครับอันนี้ก็ถ้าผสมเทียมนะมันก็จะ ถ้า เรา ผสมแล้วมันไม่ติดนะอาจจะมีการเสีย นะครับเสียค่าผสมอีกนะแต่บางเจ้าเขาก็รับประกันนะครับผสมสามรอบนะถ้าไม่ติดสามรอบก็ก็นับหนึ่งใหม่ก็เสียตังค์อีกรอบหนึ่งนะแต่ถ้าผสมตัวก็คือเอาจนติดนะครับถ้าแถวบ้านผมก็คือจนตั้งท้องเลยนะครับ นะก็ตัวละประมาณตีราคาไปประมาณแปดร้อยนะขึ้นนะครับราคาเริ่มขึ้นที่ตัวละแปดร้อยนะครับถ้าวัวสวยๆหน่อยก็ประมาณตัวละพันนะครับก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ระยะทางนะนะครับ ถ้าใครจะซื้อวัวช่วงนี้ก็ ราคาขึ้นนะ นะครับขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าใครจะขายก็ถือว่าตอนนี้ก็ได้กำไรดีกว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับแล้วก็มือใหม่ก็ ดูดีนะครับถ้าใครจะซื้อวัวช่วงนี้นะบางทีไปเจอวัวที่มีตำหนิอย่างเงี้ยนะครับ นะ แล้วก็วัวที่บางทีไปโดนลูก ลูกเสียบนะเขาเรียกก็คือตัวที่เป็นวัวหมันแต่ว่ามีลูกมา ก็คือเอาลูกตัวอื่นมาใส่นะครับเพื่อที่จะให้มันขายได้นะ ตัวที่อ้วนๆนะครับตัวที่อ้วนๆที่บอกว่าเป็นแม่สาวอ่ะสองปียังไม่ผสมเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับบางทีมันเป็นหมันแล้วก็ดูดูยากอยู่นะครับดูไม่ออกหรอกนะครับว่าตัว วัวมันเป็นหมันนะเห็นมันอ้วนๆบางคนก็บอกว่ามันสวยเงี้ย นะครับก็ก็ซื้อเลยนะครับ ถ้าโชคดีก็อาจจะได้วัว วัวสวยนะวัวไม่เป็นหมันถ้า ดวงไม่ดีหน่อยอาจจะได้วัวหมันมานะครับ ถ้าตัวสวยๆอ้วนๆนี่ก็ต้อง ก็ต้องดูดีๆก่อนนะครับถ้าคนดูเป็นนะก็อาจจะมีเทคนิคนะครับในการดูนะ นะครับถ้าวัวท้องก็ถ้าซื้อวัวท้องก็ถือว่าดีนะครับถ้าได้ตัวสวยๆนะครับได้พ่อพันธุ์ดีๆนะคลอดมานะครับแต่ผมว่าตัวถ้าเป็นบราห์มันผสมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดติดสัตว์ช้าหน่อยนะผมว่านะถ้าเทียบกับตัวอย่างเงี้ยที่ผมเลี้ยงเนี่ย นะครับจะติดสัตว์เร็วเนี่ยตัวตัวแม่ตัวเนี้ยนะครับ คลอดลูกได้สามเดือนติดสัตว์แล้วนะครับนี่ แต่ถ้าเป็นพวกเนี่ยถัดตัวถัดไปอะนะครับ หกเดือนเจ็ดเดือนนะครับค่อยติดสัตว์นี่มันก็ติดสัตว์ค่อนข้างที่จะช้าหน่อยอาจจะเป็นเพราะช่วงหน้าฝนนะวัวมันอาจจะกินไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะมีส่วนนะครับ นี่ก็ให้กินพวกอา อาหารอาหารเสริมอยู่นะครับแต่มันก็ยังไม่อ้วนนะมันหลายตัวด้วยครับมันเยอะนะวัวค่อนข้างที่จะเยอะ นะหญ้าก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะช่วงหน้าฝน นะครับถ้าใครจะเลี้ยงนะก็ช่วงนี้นะครับน่าซื้ออยู่นะครับที่เลี้ยงก็เยอะนะเพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วนะ แล้วก็พวกฟางพวกอะไรก็ยังสดอยู่ นะครับก็ลองไปหาดูที่ตลาดหรือว่าจะซื้อ ถ้าซื้อออนไลน์แนะนำอยากจะให้วิดีโอคอลดูนะครับจะได้ เห็นตัววัวแบบชัดเจนแล้วก็ บางทีเราดูในในโทรศัพท์เนี้ยมันสวยแต่ถ้าไปเห็นตัวจริงแล้วพวกสีพวกอะไร บางทีเขาแต่งกันได้นะครับมันก็ อาจจะโดนหลอกนะ นะครับผมก็เคยซื้อมาตัวหนึ่งนะวัว ซื้อในออนไลน์นะแต่ว่าก็คอวิดีโอคอดูนะครับดูอยู่ สามสี่ รอบนะก็ดูได้หลายคนนะบางทีเขาถ่ายมุมที่เราแบบไม่ใช่จุดอับของวัวเงี้ยมันก็เราดูแล้วมันก็เออมันสวยนะครับบางทีวัวบางตัวถ้าถ่ายแบบดีๆหน่อยนะมันจะออกมาสวยแล้วก็ดูแล้วมันใหญ่แล้วก็ เอาง่ายๆว่ามันมันน่าซื้อนะครับถ้าถ้ามือใหม่ถ้าใครดูไม่เป็นก็ ก็ลองศึกษาดูนะครับใน YouTube ก็มีนะวิธีซื้อวัวยังไงนะไม่ให้แบบ ให้ได้วัวที่สมบูรณ์หรือว่าไม่ให้โดนหลอกอะไรประมาณนี้นะครับก็ลอง ก็ลองไปศึกษาดูนะมันก็มีวิธีที่จะเลือกอยู่นะครับว่าเราจะซื้อยังไงนะสำหรับมือใหม่นะถ้ามือเก่านะก็ต้อง ดูดีเหมือนกันนะครับบางทีเราอาจจะมั่นใจเกินไปว่าเรา เราชำนาญอย่างเงี้ยนะครับ นะครับก็ลองลองดูนะส่วนของผมก็ ยังไม่ได้ซื้อเข้านะก็เอาเอาลูกเนี่ยครับลูกของ ที่มันออกลูกมาทำเป็นตัวแม่บล็อกต่อนะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยประมาณ ปีสองปีนะถึงจะสามารถผสมพันธุ์ได้นะถ้าเอาลูกมันในระหว่างนั้นเราก็ผสมแม่ไปก่อนนะนะครับถ้าสองปีก็จะได้อีกหนึ่งตัวนะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งตัวบวกลูกอีกหนึ่งตัวแล้วก็ท้องก็จะเป็นสามแล้วนะครับถ้าเราเลี้ยงพร้อมกันห้าตัวนะปีหนึ่งเราก็จะได้ลูกอยู่ประมาณ สองปีก็จะได้ประมาณตีไว้สัก สองปีครึ่งเอาสองปีครึ่งได้ประมาณลูกประมาณสิบตัวนะจากแม่วัวห้าตัวนะครับ นะถ้าตีแบบเผื่อๆไว้หน่อยนะสามปีก็จะได้ลูกวัวประมาณ สักเจ็ดตัวแปดตัวเงี้ยครับบางตัวมันก็ติดสัดช้าหน่อยนะเราก็ต้อง มันก็ ต้องแล้วแต่ว่าตัวไหนมันจะติดสัดเร็วนะครับ ถามว่าให้มันกินยาพวกยาบำรุงยาอะไรมันติดสัดเร็วไหม ก็เคยลองให้มันกินนะครับบางตัวก็ติดเร็วนะบางตัวก็ไม่ติดสัดนะครับเนี่ยอย่างของผม บางตัวไม่ได้กินก็ก็ติดสัดนะสามเดือนอย่างที่ว่าไปนะ ตัวนี้ติดสัดค่อนข้างที่จะเร็วแต่มันอายุเยอะแล้วนะผสมก็ ค่อนข้างที่จะ อ่าท้องยากอยู่นะครับ นะวัวถามว่าวัวตัวหนึ่งมันออกลูกได้กี่ตัวนะ นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์นะ อย่างตัวนี้ก็ สิบ น่าจะได้สิบตัวแล้วนะครับลูกมา เพราะว่าตอนซื้อมาเขาบอกว่ามีสามแล้วนะมาอยู่กับ ที่พ่อซื้อมาก็หกตัวแล้ว นะครับก็แต่มันผสมติดค่อนข้างที่จะยากหน่อยแต่ติดสัดเร็วครับผม นะวัวถ้าเป็นวัวพื้นบ้านเราอะเขาเรียกว่าวัววัวไทยไทยกลางเลยนะครับที่มันเป็นลูกผสม นะครับมันก็จะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็ประมาณหนึ่งนะก็สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบได้อยู่นะครับ โครงสร้างก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ สำหรับวัวพวกนี้แต่ถ้าเป็นลูกผสมบราห์มันก็จะ เนื้อหนังก็จะต่างออกไปอีกนะครับก็จะหนาขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวก็จะท้วมๆอ้วนๆนะหนังหนาๆหน่อยนะถ้าเป็นลูกผสมบราห์มันแต่ผมว่ามันติดสัดช้านะ นะครับถ้าเป็นบราห์มันนะตามที่ดูมานะครับประมาณเกือบจะหก หกเดือนเจ็ดเดือนได้นะตัวหนึ่งติดสัดนะครับแต่ถ้าบางตัวมันก็สามสี่เดือนก็ก็มีก็มีติดสัดแล้วนะนะครับแล้วต้องจับสังเกตให้ดีแต่ถ้าใครมีพ่อพันธุ์คุมฝูงเนี่ยก็ไม่ต้องสังเกตอะไรมากครับก็เวลาเขาติดสัดนะมันก็จะสามารถ อ่า ผสมพันธุ์ได้เองเลยนะครับแต่ว่าถ้ามีวัว วัวสิบตัวเงี้ยมีพ่อคุมพ่อพันธุ์คุมฝูงได้ไหมก็ ก็ได้อยู่นะแต่ว่ามันก็จะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราต้องเสียค่าดูแลตัวพ่อพันธุ์นะครับ ค่อนข้างที่จะต้องดูแลดีหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีสักยี่สิบตัวเนี้ยน่าซื้อพ่อพันธุ์ไปอยู่ครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เนาะแต่ละคนนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากจะไปผสม หรือว่าใครอยากจะมีพ่อพันธุ์ไว้ผสมตัวในคอกตัวเอง แล้วก็ไปผสมรับจ้างเนี่ยก็ก็ซื้อได้นะนะครับ อย่างบางเจ้าที่ผมเอามาผสมเนี่ยพอเอามาผสมเนี่ย บางคนเขาก็ไม่ได้เลี้ยงวัวตัวเมียนะก็มีแต่ตัวผู้ไปเลยนะครับ ก็คือรับจ้างผสมนะก็ออกทุกวันนะครับ สลับตัวไปนะครับ ก็ไม่ได้ออก ตัวนั้นก็ไม่ได้ออกทั้งหาทุกวันนะครับ ก็มีให้พัก พักบ้างนะเพื่อที่จะให้น้ำเชื้อมันแข็งแรงนะครับ การดูแลนะก็จะต่างจากวัวแม่พันธุ์นะครับสำหรับวัวพ่อพันธุ์ นะก็จะดูแลดีเป็นพิเศษหน่อยนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่าเรื่องตัว ราคาวัวนะตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นมาแล้วนะขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้าใครจะซื้อช่วงนี้ก็ ซื้อขายได้นะก็ราคาค่อนข้างที่จะดีกว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาครับผม แล้วก็ดูวัวยังไงนะก็ แนะนำว่าให้ซื้อไปซื้อที่ ไปดูตัวจริงดีกว่านะครับ ถ้าซื้อออนไลน์มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอยู่นะครับ แล้วก็ ถ้าถ้าไปดูตัวจริงก็อยากจะให้ดูดีๆหน่อยบางทีไปดูไปโดน ตัวที่เขามันมันมีตำหนิมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นห่วงทุกคนนะครับ ถ้าใครจะเลี้ยงวัวนะครับบางทีเรามั่นใจเกินไปเราไปซื้อเราเราคิดว่าเราดูถูก นะดูแล้วมันมันไม่ผิดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะโดนได้ นะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวก็สามารถสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ